อัตโนประวัติและปฏิปทา หลวงปู่แก้ววัดช่องลม วัดสุทธิวาตวราราม หรือวัดช่องลมพระอารามหลวงประจำจังหวัดสมุทรสาคร วัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวสมุทรสาครมาตั้งแต่โบราณกาลภายในบริเวณวัดสงบร่มเย็น เหมาะสมกับเป็นสถานที่สำหรับพุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้บูชาไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อปู่หินแดงสรีระพระเกจิชื่อดังหลวงปู่แก้วสุวรรณโชโต พระเทพสาครมุนี หรือหลวงปู่แก้วสุวรรณโชโต วัดสุทธิวาตวรารามตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร อดีตท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร และเจ้าอาวาสวัดช่องลมลำดับที่แปด เดิมท่านชื่อแก้วนามสกุลธนสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ตรงกับวันศุกร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสองปีเถาะเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดพระตะบอง ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสยาม มีบิดาชื่อกัน มารดาชื่อวง เมื่ออายุได้สิบสองปี ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดจำบกมาก ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดพระตะบอง เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เพื่อศึกษาเล่าเรียนชั้นสามัญ จนท่านมีความรู้อ่านและเขียนภาษาไทยภาษาขอมได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะภาษาขอมปรากฏว่าท่านมีความรู้แตกฉานเป็นพิเศษ ในขณะที่ท่านบวชเป็นสามเณรนั้น ท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเป็นอย่างดี จนเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ท่านจึงได้ทำการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดจำบกมาศ โดยมีพระปัญญาสุธรรม ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เผือกพรหมสโร แห่งวัดกระสังเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เกต แห่งวัดชำนิหัตถการเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ณ วัดจำบกมาศ ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดพระตะบอง วิทยาฐานะของท่านปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ท่านสำเร็จวิชาสามัญศึกษาเทียบเท่าชั้นป หนึ่ง โรงเรียนวัดจำบกมาศ ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดพระตะบอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สอบได้นักธรรมเอก สำนักเรียนวัดมหาพฤฒาราม อำเภอบางรัก กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สอบได้เปรียญธรรมหก สำนักเรียนวัดมหาพฤฒาราม อำเภอบางรัก กรุงเทพมหานคร การศึกษาพิเศษท่านมีความรู้แตกฉานในภาษาขอมเป็นอย่างดี มีความชำนาญการในการก่อสร้างวางผังอาคารทั้งตามแบบสถาปัตยกรรมไทยและแบบประยุกต์ มีความชำนาญในการคำนวณหน้าไม้และวิชาช่างไม้ ด้านงานปกครอง ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นเจ้าอาวาสวัดคลองตันราชบำรุง ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นเจ้าอาวาสวัดช่องลม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นเจ้าคณะจังหวัดงานการศึกษา ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นครูสอนบาลีที่วัดชำนิหัตถการ ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นครูสอนปริยัติธรรมที่วัดหลักสองราชบำรุง ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นครูสอนบาลีและนักธรรมที่วัดใหญ่บ้านบ่อ ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นเจ้าสำนักเรียนวัดคลองตันราชบำรุง และเป็นผู้อุปการะโรงเรียนวัดคลองตันราชบำรุง ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นเจ้าสำนักเรียนวัดช่องลม และเป็นผู้อุปการะโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมเปี่ยมวิทยาคม ปฏิปทาและความเคารพนับถือของประชาชน ท่านเป็นผู้สนใจต่อการศึกษาทั้งภาษาไทยภาษาบาลีและภาษาขอม มันหาความรู้เพิ่มเติมเสมอ ติดตามความเคลื่อนไหวของโลกและบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลา มีความสนใจเป็นพิเศษในเรื่องของภาษาและหนังสือ ท่านแต่งหนังสือไว้หลายเล่ม แต่ละเล่มมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง มีความสามารถในการเทศนาสั่งสอน การบรรยายธรรม ตลอดจนการปาฐกถาธรรม บรรยายและตอบโต้ได้เป็นที่พอใจของผู้ฟัง ท่านเป็นผู้เคร่งครัดต่อระเบียบวินัย จึงวางระเบียบและกติกาของวัดไว้เคร่งครัดมาก ปกครองให้ความเป็นธรรมแบบบิดาปกครองบุตร จึงเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์โดยทั่วไป ตลอดเวลาที่ท่านปกครองวัดสุทธิวาตวรารามหรือวัดช่องลม ท่านได้พัฒนาวัดของท่านเป็นอย่างมาก ต่อมากรมศาสนาจึงยกวัดช่องลมขึ้นเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้รับพระราชทานภัตในฐานะเจ้าอาวาสของวัดพัฒนาดีเด่นจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้รับมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติจากกรมศาสนาเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ต่อมาทางเทศบาลเมืองสมุทรสาครได้หล่อรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่วัดเบญจมบพิตรแล้วอัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์มาประดิษฐานที่หน้าวัดทำให้บริเวณหน้าวัดเด่นเป็นสง่ายิ่งขึ้น ในสมัยท่านเป็นเจ้าอาวาสนั้นได้พัฒนาวัดตลอดจนเสนาสนะอย่างต่อเนื่องจนมีเจ้าอาวาสวัดต่างๆเดินทางมาดูตัวอย่างการก่อสร้างวัดอยู่เสมอๆพระเทพสาครมุนีหรือหลวงปู่แก้วท่านได้อุทิศชีวิตและร่างกายให้กับพระศาสนาและสังคมอย่างเสมอมาตลอดชีวิตของท่านตั้งแต่บวชจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงปู่ไม่เคยอาพาธหนักถึงกับต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ประมาณเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้เกิดอุบัติเหตุหลวงปู่เกิดพลัดตกบันไดทำให้เท้าแพลงท่านเดินไม่ได้หลายเดือนแต่ถึงกระนั้นท่านก็ยังทำกิจวัตรโดยการใช้รถเข็น ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลวงปู่เริ่มอาพาธบ่อยครั้งส่วนใหญ่จะเป็นไข้หวัดอ่อนเพลียวิงเวียนศีรษะและไม่ค่อยมีแรงคณะกรรมการและศิษยานุศิษย์ต้องการให้ท่านได้พักผ่อนอย่างเพียงพอจึงได้นำท่านเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพญาไทกรุงเทพเป็นเวลาเกือบเดือนเมื่อท่านหายเป็นปกติแล้วจึงได้กลับมาพักผ่อนที่วัดตามเดิม ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลวงปู่ได้เข้ารับการรักษาตัวอีกครั้งที่โรงพยาบาลพญาไทส่วนใหญ่จะเป็นโรคเก่าคืออ่อนเพลียวิงเวียนศีรษะและไข้หวัด แต่เมื่อได้เข้าพักรักษาตัวไม่นานท่านก็หายเป็นปกติทุกครั้งจนกระทั่งเมื่อวันที่ห้ากันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อาการอาพาธของท่านก็เกิดขึ้นอีก เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาบรรดาศิษยานุศิษย์ได้นำหลวงปู่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพญาไทในเย็นของวันนั้น หลวงปู่ต้องเข้าพักรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู เป็นเวลาหนึ่งคืน วันที่หกกันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อาการของหลวงปู่เริ่มดีขึ้นโดยลำดับ ท่านบอกหมอและศิษย์ที่ไปเฝ้าว่าท่านต้องการกลับวัด หมอขอร้องให้ท่านอยู่อีกสัก สองถึงสาม วันจึงจะกลับได้ จนกระทั่งวันที่แปดกันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อาการของหลวงปู่นับว่าเกือบจะเป็นปกติแล้วและตั้งใจว่าจะกลับวัดได้ในวันรุ่งขึ้น จนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา พระมหาสมบูรณ์ปัญญาวุฒโธและคณะที่ไปเยี่ยมหลวงปู่ตั้งแต่ตอนเย็นวันนั้น ต่างพูดคุยกันในห้องพักนั้นอย่างปกติโดยพูดคุยกับหลวงปู่บ้างพูดคุยกันเองบ้างเพราะดีใจที่หลวงปู่หายดีแล้วครั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาหลวงปู่ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อจะเข้าห้องน้ำพระประจวบก็ได้ประคองให้หลวงปู่เข้าห้องน้ำเมื่อเสร็จกิจแล้วก็กลับมานอนตามปกติหลวงปู่ก็นอนหลับจนกระทั่งเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีหลวงปู่ได้ตื่นขึ้นและเข้าห้องน้ำอีกครั้ง เมื่อเสร็จแล้วหลวงปู่ก็นั่งอยู่บนเตียงแล้วบอกให้พระประจวบหยิบบุหรี่ใบจากให้ท่านสูบท่านถามพระประจวบว่าเวลาเท่าไหร่แล้ว พระประจวบตอบว่าจวนจะตีสี่แล้วครับท่านก็พยักหน้ารับรู้แล้วบอกพระประจวบว่าถอยออกไปก่อนไปนอนต่อเถอะยังดึกอยู่จนเวลาห้านาฬิกาพระประจวบเห็นหลวงปู่นอนหลับก็เดินเข้าไปจับดูเหมือนกับท่านกำลังหลับ น้ำเกลือก็ยังหยดอยู่ตามปกติพระประจวบคิดว่าหลวงปู่ท่านนอนหลับจึงไม่รบกวนท่าน สักพักหนึ่งก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าปกติหลวงปู่ท่านเป็นคนตื่นง่าย เมื่อถูกตัวท่านหรือแตะตัวท่านท่านจะต้องรู้สึกตัวตื่นจึงรีบเข้าไปจับดูและใช้นิ้วแตะไปที่ปลายจมูกหลวงปู่ปรากฏว่าท่านไม่หายใจเสียแล้วด้วยความตกใจจึงรีบไปเรียกนางพยาบาลมาโดยเร็ว เมื่อนางพยาบาลมาตรวจดูเห็นหลวงปู่ยังตัวอุ่นอยู่จึงรีบปั๊มหัวใจเพื่อช่วยเหลือให้ท่านหายใจได้อีกครั้งแต่สายไปเสียแล้วหลวงปู่สิ้นใจโดยสงบทั้งๆ ทที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย วันที่เก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลวงปู่ได้กลับมาวัดจริงๆตามความประสงค์ของท่าน แต่ท่านกลับมาเพียงสรีระสังขารร่างเท่านั้นส่วนจิตวิญญาณของท่านไปสู่สุคติโลกสวรรค์แล้วโดยความสงบ หลวงปู่จากไปเมื่อตอนเช้าตรู่ของวันศุกร์ที่เก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเวลาประมาณ สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีท่ามกลางความโศกาอาลัยของบรรดาศิษยานุศิษย์และผู้ที่เคารพรัก ประวัติวัดช่องลมพระอารามหลวง วัดช่องลมเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสาครที่มีอายุยั่งยืนมาเกือบสองร้อยปีและนับว่าจะยังอยู่ยั่งยืนต่อไปอย่างไม่มีวันเสื่อมสลาย เป็นวัดที่พำนักของพระเทพสาครมุนีอดีตเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครและเจ้าอาวาสวัดช่องลม ในสมัยก่อนชาวบ้านเรียกวัดนี้ว่าวัดท้ายบ้านเพราะตั้งอยู่บริเวณสุดหมู่บ้านจึงเรียกเช่นนั้นในเวลาต่อมาจึงพากันเรียกว่าวัดช่องลม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ยกวัดช่องลมเป็นพระอารามหลวงเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้ ห้าร้อยแปด และหลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงทุกพระองค์มาทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดช่องลมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยแปด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเมตตาบารมีล้นเกล้าของเหล่าพระสงฆ์นิกรอย่างทั่วหน้าที่ตั้งของวัดช่องลมนี้ด้านหน้าวัดหันสู่ทิศใต้ตรงกับปากน้ำท่าจีนมองเห็นทัศนียภาพปากอ่าวที่งดงามยิ่งนักส่วนทางด้านหลังวัดก็ช่างมีความประหลาดมากเหมือนธรรมชาติช่วยสรรสร้างอย่างจำเพาะเจาะจงให้หันหลังลงสู่แม่น้ำท่าจีนแผ่นดินที่เป็นชัยภูมิสำคัญที่ตั้งของวัดช่องลมจึงอยู่ตรงส่วนที่แคบคอดหากที่ดินตรงส่วนนี้มิได้เป็นที่ตั้งของวัดและขาดการถมเสริมเติมต่อไว้เสมอๆก็น่าจะขาดออกจากกันเปลี่ยนแปลงทางเดินของกระแสน้ำเปลี่ยนปากน้ำท่าจีนใหม่ตำบลท่าฉลอมก็จะกลายเป็นเกาะหลุดออกจากแผ่นดินใหญ่ไปแน่ทีเดียว เมื่อแผ่นดินที่ตั้งวัดมีความสำคัญมากเช่นนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าศึกษาไปถึงบรรพบุรุษคนแรกที่ได้มาเห็นชัยภูมิเหมาะและเจาะจงสร้างเป็นวัดขึ้นมา พระอุโบสถหลังแรกสร้างเมื่อพศสองพันสามร้อยห้าสิบ ในขณะที่หลวงพ่อเอี่ยมเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดช่องลม ได้มีพระมาอาศัยหลายรูปพร้อมเสนาสนะก็พอพักพออาศัยแล้วชาวบ้านเกิดความศรัทธาใครจะอุปสมบทลูกหลานก็เกิดติดขัดเพราะไม่มีอุโบสถจะทำสังฆกรรม คณะศรัทธาผู้เป็นเจ้าของที่ได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้างพระอุโบสถหลังนี้พร้อมทั้งเที่ยวบอกบุญและได้ขอแรงขอความร่วมมือจากชาวบ้านใกล้เรือนเคียงให้ช่วยกันสร้างพระอุโบสถและพระอุโบสถหลังแรกนี้ปรากฏเป็นรูปโรงเรือนมุงจากฝาขัดแตะบกปูนขาว พระเทพสาครมุนีท่านได้ดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างประมาณสองล้านบาท ได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสาม นับตั้งแต่สร้างพระอุโบสถหลังแรกเสร็จแต่ยังขาดพระประธานอยู่ในเวลาต่อมาได้ยินข่าวเล่าลือกันว่าวัดช่องสะเดาตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครได้ร้างไปแล้ว และร้างมาจนปัจจุบันเหลือพระประธานอยู่ พระประธานมีพุทธลักษณะที่สวยงามมากเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่มีพุทธลักษณะตามแบบอยุธยาตอนปลายทำด้วยศิลาแดงทั้งองค์มีลักษณะพิเศษคือพระหัตถ์ข้างซ้ายมีหกนิ้ว จึงเรียกว่าพระสิบเอ็ดนิ้วหากได้อาราธนามาเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดช่องลมแล้วก็จะเป็นสิริมงคลยิ่งนักจึงพร้อมกันไปที่วัดช่องสะเดาเสี่ยงสัจจะอธิษฐานต่อหน้าหลวงปู่หินแดงด้วยการปวป่วยตามประสานิยมในสมัยนั้นเป็นการเสี่ยงทายว่าหากหลวงพ่อปู่หินแดงจะไปสถิตณวัดช่องลมแล้วขอให้เซ็งป่วยแล้วก็สมตามความปรารถนาเพราะป่วยนั้นเซ็งป่วยตามที่ได้ทำพิธีตั้งสัตยาธิษฐานไว้ในเบื้องต้นจึงพร้อมใจกันอัญเชิญท่านลงเรือที่เตรียมไว้พร้อมด้วยขบวนแห่อัญเชิญที่ใหญ่โตมโหฬารยิ่งนักเพื่อนำมาประดิษฐานณพระอุโบสถวัดช่องลม หลวงพ่อปู่หินแดงมีขนาดหน้าตักกว้างสามศอกหนึ่งคืบหกนิ้วส่วนสูงห้าศอกอันหนึ่งผู้ไปอาราธนาพระประธานมาจากวัดช่องสะเดามีหลักฐานที่เชื่อถือได้แน่นอนคือมารดาของนางพยุงลือประเสริฐและมารดาของคุณนายทองอยู่บุรณกิจท่านทั้งสองได้เล่าว่าเมื่ออายุประมาณสิบสองปีมารดาของท่านได้ไปช่วยพายเรือลากจูงเรือแห่หลวงปู่มาจากวัดช่องสะเดา ประวัติผู้ก่อตั้งวัดช่องลม คุณปู่แซ่เล้ามาจากประเทศจีนส่วนคุณย่าอ่วมมีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมท่านทั้งสองเมื่อสมรสกันแล้วมีบุตรชื่อคุณนายทองคำซึ่งคุณนายทองคำเป็นคุณป้าของคุณนายทองอยู่บุรณกิจและคุณยายของนางพยุงลือประเสริฐกล่าวถึงคุณปู่และคุณย่าอ่วม เข้าใจว่าเร่ร่อนหาที่ทำเลดีเพื่อประกอบอาชีพไปตามประสาของคนขยันจึงปรากฏว่ามาอยู่ที่ตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ได้ก่อร่างสร้างตัวจนเจริญมั่งคั่งขึ้น ครั้งหนึ่งคุณปู่คุณย่าอ่วมสองคนตายายชวนกันไปถางป่าที่ริมแม่น้ำหน้าวัดช่องลมเพื่อปลูกบ้านในขณะที่สองตายายกำลังช่วยกันถักถางป่าแสมป่าจากป่าชะครามป่าละเมาะป่ากระบูนที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั้นมีบางคนท้วงว่าที่ตรงนั้นตรงกับปากอ่าวเช่นนี้ไม่ควรปลูกบ้านอยู่ ควรที่จะเป็นศาลเจ้าหรือเป็นวัดจะเหมาะกว่าสองตายายได้ยินเข้าก็เกิดเปลี่ยนใจเรื่องถางที่เพื่อปลูกบ้านก็กลายเป็นการถางที่เพื่อสร้างวัดไปโดยปริยายประวัติเจ้าอาวาสวัดช่องลมเจ้าอาวาสรูปที่หนึ่งหลวงพ่อเอี่ยมมีผู้เล่าว่าครั้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ มีพระรูปหนึ่งพายเรือสำปั้นเล็กลำหนึ่งมีประทุนอยู่ด้วย มีผู้เห็นว่าพายเท่าไรเท่าไรก็พายไม่ขึ้นจะเป็นด้วยลมแรงหรือน้ำเชี่ยวเหลือที่จะเดาเข้าใจว่าท่านหมดกำลังเข้า หรือว่ารอลมสงบน้ำอ่อนก็หาได้รู้เจตนาของท่านไม่ เรือลำนั้นเลยลอยมาติดตลิ่งพอดีพระรูปนี้อายุพรรษาเท่าไรมาจากไหนไม่ปรากฏปรากฏแต่เพียงชื่อว่าเอี่ยมเรียกว่าหลวงเอี่ยมก็มีเรียกครัวอิโต้ก็มีเพราะในเรือปรากฏไม่มีสมบัติอะไรมีแต่มีดอิโต้เล่มเดียว เมื่อคุณปู่และคุณย่าอวมแซ่เล้าเจ้าของที่และชาวบ้านได้ทราบข่าวนี้จากพวกเด็กๆจึงพากันไปดูเมื่อรู้แน่แก่ใจว่าเป็นพระจริงก็เกิดศรัทธาช่วยกันหุงข้าวต้มแกงตามมีตามเกิดเพราะเวลาใกล้จะเพลแล้วต่างคนต่างก็นำไปถวายแล้วพร้อมใจกันนิมนต์ท่านขึ้นมาพักอยู่บนที่ที่ถากถางเอาไว้บ้างแล้ว วันนี้ปู่และย่าพร้อมทั้งชาวบ้านถิ่นนี้ได้ถือว่าเป็นสุภนิมิตของวัดอย่างหนึ่งโดยเข้าใจว่าจะต้องเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองวัดหนึ่งเป็นแน่เพราะกำลังดำริจะสร้างวัดก็พอดีมีเรือพระลอยมาติดเอาง่ายๆโดยไม่ต้องไปเที่ยวหานิมนต์มา เมื่อพระภิกษุท่านขึ้นมาพักอยู่บนตลิ่งคือสถานที่วัดนี้แล้วคณะศรัทธาจึงพร้อมใจกันยกที่ดินแปลงนี้ให้เป็นที่เพื่อสร้างวัดช่องลมจึงนับได้ว่าพระเอี่ยมเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดช่องลม เจ้าอาวาสรูปที่สองชื่อหลวงพ่อปั้น เมื่อหลวงพ่อเอี่ยมมรณภาพลงจึงไปนิมนต์หลวงพ่อปั้นซึ่งเป็นญาติของคุณย่าอ่วมขณะนั้นท่านจำพรรษาอยู่วัดตุ๊กตาตำบลบางแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดช่องลมแทนหลวงพ่อเอี่ยม เจ้าอาวาสรูปที่สามหลวงพ่อเชียงหลวงพ่อเชียงรูปนี้ท่านเป็นน้องชายของคุณตาและคุณนายทองสุขเยาวนัทเมื่อขณะยังไม่ได้อุปสมบทมาอาศัยอยู่กับพี่ชายซึ่งเป็นจางวางโตในสมัยรัชกาลที่สี่ มีบ้านอยู่ข้างวัดช่องลมและหลวงพ่อเชียงก็ได้อุปสมบทที่วัดช่องลม ในสมัยที่หลวงพ่อปั้นยังมีชีวิตอยู่เมื่อหลวงพ่อปั้นมรณภาพลงแล้ว คณะศรัทธาต่างเห็นว่าหลวงพ่อเชียงซึ่งเป็นน้องชายของจางวางโตรูปนี้เป็นพระที่ทรงไว้ซึ่งศีลาจารวัตรอันดีปฏิบัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นที่เคารพของประชาชนทั่วไปจึงได้พร้อมใจกันยกท่านขึ้นเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อมา เจ้าอาวาสรูปที่สี่หลวงพ่อแก่นพระครูธรรมสาคร หลวงพ่อแก่นอุปสมบทที่วัดตุ๊กตาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมได้ย้ายตามหลวงพ่อปั้นมาอยู่ที่วัดช่องลมด้วยในขณะที่หลวงพ่อปั้นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดช่องลม เมื่อหลวงพ่อเชียงมรณภาพไปแล้ว คณะศรัทธาประชาชนจึงได้พร้อมใจกันนิมนต์หลวงพ่อแก่นขึ้นเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่สี่ หลวงพ่อแก่นรูปนี้ปรากฏว่ามีประชาชนเลื่อมใสเป็นอันมากมีการสร้างเสริมต่อเติมวัดวาอารามให้เจริญไปมากบรรดาถาวรวัตถุทั้งหลายเกิดขึ้นในสมัยของท่านแทบทั้งสิ้นปรากฏชื่อเสียงเลื่องลือทั้งการศึกษาปริยัติธรรมก็เกิดขึ้นในสมัยนี้ด้วย ใช่แต่เท่านั้นตัวท่านเองก็ได้รับสมณศักดิ์ที่พระครูธรรมสาคร จึงนับได้ว่าท่านเป็นเจ้าวาดรูปแรกของวัดช่องลมแห่งนี้ที่ได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์ เจ้าอาวาสรูปที่ห้าหลวงพ่อเทิมยาโน เมื่อหลวงพ่อแก่นถึงแก่การมรณภาพไปแล้วคณะศรัทธาจึงได้นิมนต์พระอาจารย์เทิมยาโนเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่ห้า ซึ่งท่านก็เป็นพระเถระชั้นอาวุโสรูปหนึ่งและจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้อยู่แล้วในสมัยของท่านนับว่าพอจรรโลงวัดให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ในสภาพปกติ ต่อมามิช้านานโรคร้ายแรงคือโรคฝีที่คอได้ฆ่าชีวิตท่านไปท่ามกลางหมู่ญาติมิตรและคณะศิษย์นำความเศร้าสลดใจมาสู่คณะศรัทธาประชาชนอีกครั้ง เจ้าอาวาสรูปที่หกพระปลัดไซติสโร เมื่อตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลงทางคณะกรรมการสงฆ์ได้แต่งตั้งให้พระปลัดไซติสโรขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อไปการต่อมาประมาณสองปีท่านก็พ้นจากตำแหน่งเพราะชรามากบริหารกิจการคณะสงฆ์ไม่ได้ เจ้าอาวาสรูปที่เจ็ดพระทองใบชนาสโพ เมื่อตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลงทางคณะสงฆ์ได้พิจารณาเห็นว่าพระทองใบชนาสโพนักธรรมเอกครูโรงเรียนประชาบาลวัดช่องลมนี้ และจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้มานาน ประกอบด้วยวิทยาฐานะสูงทั้งทางโลกและทางธรรมจึงได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อไปเป็นลำดับที่เจ็ด ครั้นเวลาต่อมาปรากฏว่าท่านปกครองวัดได้ราวสองพรรษาท่านก็มรณภาพลงอย่างกระทันหันด้วยโรคปัจจุบันทันด่วนเจ้าอาวาสรูปที่แปดหลวงปู่แก้วพระเทพสาครมุนีหลังการมรณภาพของพระทองใบเจ้าคณะตรวจการภาคเจ็ดวัดพระเชตุพนสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้จัดการย้ายพระเทพสาครมุนีเจ้าอาวาสวัดคลองตันราชบำรุงตำบลคลองตันอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครขณะนั้นดำรงสมณศักดิ์เป็นที่พระครูสาครรัตนมุนี อายุ ห้าสิบ ปี พรรษา ยี่สิบแปด ตำแหน่งเผยแผ่จังหวัดสมุทรสาคร ได้รับตราตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัด แทนพระสมุทรคุณากร เจ้าคณะจังหวัดรูปเก่า เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และหลังจากนั้นเพียงห้าวันท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดช่องลม เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยไม่มีข่าวคราวมาก่อน เรียกว่าไม่รู้ตัวก็ว่าได้ เจ้าอาวาสรูปที่เก้า พระสาครมุนี หรือพระประสาทสุชีโว เดิมท่านชื่อประสาทเกตแก้ว บิดาชื่อนายจร มารดาชื่อนางหนู เมื่ออายุถึงเกณฑ์ก็ได้เข้าเรียนหนังสือจนจบระดับประถมศึกษา และได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนกุศลวิทยา ตำบลบางยาง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร จนสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง หลังจากนั้นท่านได้รับการอุปสมบทที่พัทธสีมาวัดคลองตันราชบำรุง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีพระเทพสาครมุนี หลวงปู่แก้วเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการสมบูรณ์วัดอ่างทองเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการพุ่มวัดคลองตันเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้เป็นเจ้าอาวาสลำดับที่เก้าของวัดสุทธิวาตวราราม พระอารามหลวง ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เรื่องเล่าจากลูกศิษย์ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่แก้วได้รับนิมนต์จากลูกศิษย์ที่ภูเก็ต ให้ไปเจิมร้านและเปิดป้าย ต่อมาลูกศิษย์คนนั้นก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ก่อนกลับสมุทรสาคร ลูกศิษย์ได้พาคณะหลวงปู่แก้ว ซึ่งมีทั้งพระและลูกศิษย์วัดไปเที่ยวเกาะภูเก็ต ขณะนั้นเกิดลมพายุ หอบน้ำเป็นคลื่นลูกใหญ่ถาโถมเข้าหาคณะนักท่องเที่ยว ซึ่งมีหลวงปู่แก้วรวมอยู่ด้วยน้ำทะเลซัดสาดเข้าใส่ทุกคนเปียกปอนไปหมด มีเพียงหลวงปู่แก้วเท่านั้นที่องค์ท่านไม่เปียกน้ำเลย สร้างความอัศจรรย์ใจต่อผู้พบเห็นเป็นจำนวนมาก ชาวภูเก็ตต่างพากันเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่แก้ว พากันแห่ขบวนมาบูชาพระเครื่องของหลวงปู่แก้ว จากวัดช่องลมไปเป็นจำนวนมาก เพราะเชื่อในความขมังเวทของหลวงปู่ที่ประจักษ์ให้เห็นกับตา